ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอค้อวัง ขออนุญาตนำเสนอ สรุปผลการดำเนินงานการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ประจำเดือน มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ หนึ่ง การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดโครงการตรวจสุขภาพนักศึกษากศน ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อตรวจสุขภาพนักศึกษากศน ในเขตอำเภอค้อวัง ณ กศนตำบลทั้ง สี่ แห่ง จัดโครงการพัฒนาทักษะวิชาการ ด้านความรู้พื้นฐาน วิชาวิทยาศาสตร์ ในวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ความเข้าใจในวิชาวิทยาศาสตร์เพิ่มมากขึ้น และสามารถนำความรู้วิทยาศาสตร์ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ณ กศนตำบลทั้ง สี่ แห่ง จัดโครงการจิตอาสากศนอำเภอค้อวัง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อให้นักศึกษากศน มีความรู้ความเข้าใจในประวัติศาสตร์ชาติไทย และมีจิตอาสาทำความดีเพื่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ณ กศนตำบลทั้ง สี่ แห่ง สอง การศึกษาต่อเนื่อง กศนอำเภอค้อวัง ได้จัดกิจกรรมดังนี้ จัดโครงการกศนเพื่อประชาชน หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง อาชีพ ในระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อส่งเสริมการแปรรูปสมุนไพร ต้านโควิด ให้กับประชาชนทั่วไปในเขตอำเภอค้อวัง ณ พื้นที่ตำบลฟ้าหวน และตำบลน้ำอ้อม จัดโครงการกศนเพื่อประชาชน กลุ่มช่างพื้นฐาน วิชาช่างปูน ในระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อส่งเสริมวิชาช่างให้กับประชาชนทั่วไปในเขตอำเภอค้อวัง ณ พื้นที่ตำบลกุดน้ำใส และตำบลค้อวัง จัดโครงการกศนเพื่อประชาชน กลุ่มสนใจ ในระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อส่งเสริมการปลูกพืชสมุนไพร สู้โควิด ให้กับประชาชนทั่วไปในเขตอำเภอค้อวัง ณ พื้นที่ตำบลทั้ง สี่ แห่งในเขตอำเภอค้อวัง สาม การศึกษาตามอัธยาศัย กศนอำเภอค้อวัง ได้จัดกิจกรรมดังนี้ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ ห้องสมุดมือถือ ผ่านระบบ Google Site จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านภายในชุมชน โดยการนำหนังสือและสื่อออกให้บริการ เพื่อสร้างนิสัยรักการอ่าน ส่งเสริมสนับสนุนให้เด็ก เยาวชน และประชาชนทั่วไป ให้มีนิสัยรักการอ่าน รักการค้นคว้า แสวงหาความรู้ด้วยตนเอง และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สี่ โครงการพิเศษ ตามนโยบายการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามแนวนโยบายของรัฐบาล และนโยบายของสำนักงานกศน.
ซึ่ง กศน.อำเภอค้อวัง ได้ดำเนินงานตอบสนองแนวนโยบายของรัฐบาล และของสำนักงาน กศน.ได้ขับเคลื่อนร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่าย เช่น เข้าร่วมประกวดการขยายผลโครงการจิตอาสา ในวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมสำนักงาน กศน.จังหวัดยโสธร ซึ่ง กศน.อำเภอค้อวัง นำส่งเข้าประกวดการขยายผลโครงการจิตอาสา สาม รายการ ประกอบไปด้วย ด้านผู้นำชุมชนจิตอาสาดีเด่น ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ด้านชุมชนจิตอาสาดีเด่น ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสาม และด้านการขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ ได้รับรางวัลชมเชย จัดโครงการพัฒนาบุคลากร การจัดการความรู้ เค เอ็ม เรื่องการจัดทำระบบการควบคุมภายใน ประกันความเสี่ยง ในวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อให้บุคลากร กศน.อำเภอค้อวัง ได้มีความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับระบบการจัดการในเรื่องดังกล่าว ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอค้อวัง รับการตรวจทานและประเมินระบบควบคุมภายใน จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดยโสธร ในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอค้อวัง จัดโครงการอบรมดิจิทัลหลักสูตรการใช้โปรแกรมสำนักงาน และการขายสินค้าออนไลน์ ในระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายมีความรู้ความเข้าใจ สามารถใช้โปรแกรมดิจิทัลในการทำงาน และการขายสินค้าออนไลน์ ณ กศน.ตำบลทั้งสี่แห่ง จัดกิจกรรมเทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ โดยเข้าแถวเคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ กล่าวอุดมการณ์รักชาติ ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี ในทุกๆวันจันทร์ จากผลการดำเนินงานตามภารกิจดังกล่าว เป็นการจัดการศึกษาเพื่อให้ประชาชนมีการพัฒนาคุณภาพชีวิต ซึ่งมีคุณภาพอย่างแท้จริง ภายใต้ยุทธศาสตร์ และกลยุทธ์ ด้านการลุยถึงกลุ่มเป้าหมาย จัดกิจกรรมที่หลากหลาย โดนใจผู้เรียน ขยายแหล่งเรียนรู้ ผนึกกำลังภาคีเครือข่าย และพัฒนาประสิทธิภาพการบริหารจัดการงาน กศน.สู่คุณภาพ และยั่งยืนต่อไป